ออกไปเลย <laughs> ใครใครมาไม่เรียนมานั่งหลับเลย
อืม
ผมไล่ไปเลย มันไม่ได้ต้องรักษามาตรฐาน
ครับ
แล้วไม่มาเรียน
อืม
ไม่มาเรียนผมก็ไม่ให้สอบ
อืม
ปรากฏว่า เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่อะไม่เช็คชื่อแล้ว
อืม
อืมไม่เรียนก็ได้
ไม่เรียนไม่เรียนกันได้
ครับ ดูเหมือน
แล้วก็ไม่ไม่เอาจริง
ครับดูเหมือนจิตสำนึกนี่เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดูไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับในสังคม
คือทุกคนก็ ธุรกิจเนี้ยเงิน
ครับ
สำคัญเพราะว่า มันมันเข้ามาในวงการการศึกษาด้วยนะซึ่งจะทำให้
โอ้โหหนักเลย
ต่อไปเนี่ย หลักสูตรที่ดีๆเข้มๆอ่ะไม่มีนักเรียนเรียน
ครับ ไม่มีใครไปเรียนเพราะเขาหนีไปที่ที่มันปล่อยปล่อยหย่อนยาน
ครับอืม
ใช่
โอ้โหนี่หนักเลยอาจารย์ไปที่วงการก่อสร้างที่อาจารย์คุ้นเคย
ตอนนี้เนี่ย เอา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 ก่อสร้างอะไร
คนเขาบอกกับผมบอกตลอดเวลาว่าบริษัทก่อสร้างไม่รอดหรอกถ้าไม่ไม่สูเอียกันกับพวกผู้มีอำนาจบ้างเพราะมันมีกระบวนการใต้โต๊ะแจกแจกเงินกันต่างๆนานาอาจารย์ต่อเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆเป็นไงแล้วรอดมาได้ไง
ผมผมก็ คือ ผมเนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษา
อืม
นะถ้าผมเป็นผู้รับผู้รับเหมาเนี่ย
ไม่รอด
ไม่รอดถ้าตรงไปตรงมาเพราะว่า
ครับ
เราตรงไปตรงมาบางทีชนะ การประมูลใช่ไหมเรา
ครับ
ราคาเราทำอย่างดียุติธรรมเข้าไปปั๊บเนี่ยพอได้แล้วโดนโดนไถอีก
อืม
อื
โอ้โห ก็
ม
โดนไถอีก
เจ๊งกันเนี่ย ขาดทุนกันตาย่
เอ อก็เนี่ยในที่สุดเขาก็บอกว่าไถก็ได้แต่อย่าไถเยอะ
โอ้ให้ไถบ้าง
อ่าคราวนี้บางทีไถ เดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันพวกที่ว่า เอ่อถ้าไถเยอะมากเขาก็ยอมโยนผ้าขาวแล้ว
เลิกเลย
เลิก
อืม
ไม่ทำ
ก็เดินลงจากเวทีต่อยมวยซะว่าสมเป็นนักมวยลงจากเวทีต่อยมวยแล้วก็เลิกไปไปไปขายก๋วยเตี๋ยวเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ทำแล้ว construction
ทำไม่ได้ทำต่อไปไม่ได้จะไม่มีใครรับเขา
เจ๊งกันหมด
คำว่าไทยไทยเยอะนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับในปัจจุบัน
จะไม่มีใคร คือ ตอนนี้ มันไถ ลักษณะนี้มันไถที่มากที่สุดเลยทำสถิติคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไถ
อืม
ผู้ออกแบบก่อน
โอ้โห
อืม
ผู้ออกแบบนะ ถ้าไถผู้รับเหมาเนี่ย ถ้าเขา ถ้านักการเมืองที่เก่งก็ไปสมมติว่างานพันล้าน ไปขอบวกไว้เป็นพันสี่ร้อยล้าน ใช่ไหมเขา
ฝากไว้ก่อนสี่ร้อย
พันสี่ร้อยล้านเนี่ยเขาก็ไถผู้รับเหมาได้สามร้อยล้านใช่ไหมส่วนเกินนะ
ครับ
อืม
ไอ้แบบนี้เนี่ยผู้รับเหมา
แล้วอีกร้อยล้านเอาไปฝากให้ผู้รับเหมาเลย
อีกร้อยล้านเขาก็ค่าค่าค่า
ค่าช่วย
อืม
ค่าที่ค่าดำเนินการนี่เลย หรือไปไปแจกไปแจกคนอื่นอีกนะ
อืม
เพราะฉะนั้น เอ่อ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวนี้ในสัญญาสำหรับผู้รับเหมามีอย่างนี้ด้วยว่า แต่แต่พอไถเยอะเนี่ยผู้รับเหมาโอ้ไม่มีเงิน
ครับ
อืม
เขาทำไงก็แก้สัญญาเลยเดี๋ยวสัญญานะฮะ
อืม
พอได้รับเงินเซ็นสัญญาปั๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปเบิกล่วงหน้าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอาก่อนเลย
ก็ไปเบิกมาแล้วจะได้เอาไปคือมาให้
อืม อืม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ช่วงแรกที่คุยกันเนี่ยเห็นเห็นรูปธรรมปัญหาเลยครับทุกวงการมีปัญหาให้เราหนักใจ ทางออกจะเป็นอย่างไรช่วงที่สองคุยกับอาจารย์ต่อตระกูลยมนาคครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสยามอารยะช่วงที่สองนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับในช่วงครึ่งในช่วงเบรกแรกนะครับเราได้พูดคุยกับอาจารย์ต่อตระกูลยมนาคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาความรุนแรงของคอร์รัปชันอาจารย์เกรียงศักดิ์ครับฟังในช่วงเบรกแรกนี่ผมรู้สึกหดหู่อีกแล้วครับ
ครับผมเองก็หดหู่มานาน
ครับ
มันหดหู่จนไม่รู้จะจะหาที่ไหน
ครับ
มาชูใจอีกแล้วเพราะมันเกิดความท้อแท้ระบบมันมีปัญหามากจริงๆ
ครับ
และเราทำถูกต้องนะคนยังหาว่าเราเนี่ย เอ่อ
เป็นแกะดำอีก
เออมันอยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่ได้บอกถ้าทำแบบนี้เขาจะเขาจะไม่คบกับเรา
แก้ดำ ครับครับ
ครับ
ใช่เขาไม่คมจริงครับ
เอากันอย่างนี้เลยนะฉะนั้นเนี่ย คือคือฝ่ายฝ่ายการเมืองเนี่ยนะเขาพูดกันถึงขนาดนี้
ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์ ถ้าเป็นคน เก่งเนี่ยนะ ต้องมีแผลเขาถึงจะเอานะ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นคนไม่มีแผลต้องไม่เก่ง ถ้าเก่งแล้วไม่มีแผลด้วยนะเขาไม่เอาเพราะคุมไม่ได้ <laughs> ฉะนั้นแผลนี่ก็คือต้องทำให้เขาสามารถคุมได้เอามาเขี่ยแผลได้
เออ เออเออเออ
ครับ
ฉะนั้น สังคมมันเป็นแบบนี้เวลาเราไปไปเจอกับใครต่อใครเราไปลงเลือกตั้งเนี่ยยกตัวอย่างผมไปลงเลือกตั้งผู้ว่า
ครับ
เขาก็มาพูดกับผมเลยพวกพวกผู้รับเหมาอ่ะเขาบอกว่าถ้าอาจารย์ยอมนะ ให้ตำแหน่งเราสักตำแหน่งเดียว
อื ม
นะแล้วค่าใช้จ่ายเรารับผิดชอบเรียบหมดทุกอย่างนะ
อืมอืม
อื
อืม
ม
นะค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งรับผิดชอบหมดแถมมีเงินเหลืออีกด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วได้เสียงมาด้วยนะเอาเสียงมาให้อีกนะ
อืม
เอาไม่เอา
อืม
อืม
ผมมาขอตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยผมก็สงสัยแล้ว ว่าขอไปทำอะไร
อืม
ผมบอกไม่เอา
ครับ
ไม่เอาก็ต้องแพ้สิ <laughs> ก็ต้องแพ้
แต่ส่วนใหญ่คนจะใจไม่แข็งพอเห็นข้อเสนอแบบนี้อืม
ผม ให้ให้ข้อมูล แบบนี้เหมือนกันผม เมื่อหลายสิบปีแล้วเนี่ยมี คนมาเชิญผมเข้าทีม
อืม
แล้วก็ก็บอกว่าตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งเนี้ยมีมูลค่าสองร้อยล้านนะ
อ
อืมื
ม
เอาว่ารองผู้ว่ากทมฝ่ายโยธา
อืม
อืม
แล้วไม่ต้องทำอะไร
อืม
เพียงแต่อย่าขัดเข้านั่นเอง
เอาอยู่เฉย
คราวนี้ทีมงานก็ทีมงานก็ ทีมงานก็
เตรียมเตรียมไว้ให้
ก็ ก็เฮ้ยก็ดีไงคือไม่ต้องคุณก็ไม่ต้องทำผิด
อืม
นะแล้วก็ได้เงินสองร้อยล้านมามาช่วย หาสงหาเสียง
คุณเป็นพระอันดับไม่ต้องแต่ไม่มีตำแหน่งไว้อย่าอย่าพูดอะไรก็แล้วกัน
อืม
ผมเนี่ย ถ้าผมมีโอกาส ไปทำอะไรที่กทมนะผมจะ ถ้าเป็นรองผู้ว่าโยธาผมจะ งดการก่อสร้างหนึ่งปีแล้วเอาเงินนั้นมาทำเรื่องการศึกษา
โอ้โห เออเด็ดขาด
<laughs> คงไม่ได้แล้ว
เด็ดขาดไปเลย
ประกาศอย่างนี้คงไม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
ฉะนั้นอาจารย์เราเนี่ยเห็นปัญหาเยอะ วันนี้เนี่ยเราอยากจะหาทางออกชี้นำสังคมให้ได้ว่าอ่ะมาช่วยกันทำแบบนี้รูปธรรม
อ่า ครับ
ทำไงดีจิตสำนึกอ่ะลีกวนยูบอกว่าจิตสำนึกเลยทำให้สิงคโปร์เป็นชาติที่คอร์รัปชันน้อยแทบไม่มี
ใช่ ใช่
นะเพราะเขาเชื่อเรื่องจิตสำนึกวันนี้ต้องสร้างจิตสำนึกเอา
จิตสำนึก จะเกิดขึ้นเมื่อผู้นำ
ทำไง ผู้นำต้องมี
เป็นตัวอย่าง
อืม
ผู้นำต้องเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ไม่ไม่ยอมช่วยแม้กระทั่งพวกตัวเอง
อืมที่ที่ทำชั่ว
ที่ทำชั่วต้องจัดการลีกุนยูเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ย ปีแรกเลยรัฐมนตรีเนี่ยไปกินยาตายเลยลีกุนยูไม่ช่วย
อืม
โอ้โหนี่เรียกว่า สุดยอดเลย
ใจแข็ง
อืม
แล้วคนสิงคโปร์ ก็ไม่ยอมรับคนที่ทำความเลวแม้กระทั่งแปดแสนเหรียญสิงคโปร์เนี่ยนะ
ครับ
ตัวรัฐมนตรีต้องกินยาตาย ลูกเมียต้องออกไปนอกประเทศเพราะว่าไม่ใช่โดนไล่นะเพราะว่าอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
โดนกดกดดันโดย
คนคนไม่ยอมรับผมผมผมเคารพในเรื่องของคนที่กินยาตายเนี่ยนะรัฐมนตรีต้องบอกว่าเขียนจดหมายเวลาตาย
สังคม
ข้าพเจ้าไม่สามารถทนอยู่ มองหน้า คน สิงคโปร์ได้ ด้วยความเป็น คนจีนที่มีเกียรติ
อืม ครับ
นะฮะที่สั่งสอนกันมาเนี่ย คนลักษณะที่ ที่ทุจริตเนี่ย สังคมรับไม่ได้ข้าพเจ้าก็ผิดไปแล้ว
อืม
นะก็ขอตาย
ขอลาตาย
ครับ
จดหมายลาตายเลย
ใช่ครับ
เพราะกระแสสังคมกดดันสูงแสดงว่าทางออกคือสังคมเนี่ย เสียงส่วนใหญ่และมากๆล้นหลามในสังคมเนี่ย
ครับ
ต้องมีกระแสความรู้สึกว่ารับไม่ได้กับคอร์รัปชัน
ใช่
และกดดันให้ทุกทุกคนและในระบบเนี่ย
ต้องถูกบีบ
ต้องถูกบีบให้ว่ายอมไม่ได้
ต้องถูกบีบ ครับ
จนไม่สามารถอยู่รอดได้ในสังคม อย่างนี้เกิดได้ไหมในสังคมไทย
ตอนนี้มันจะ มันจะเกิดได้มันมีแต่ว่าคนที่ คนที่ทำ ทำดีเนี่ยไม่คอยมาปราบคอร์รัปชันเนี่ย
จะโดนแกล้งอีก
จะโดน <laughs> จะโดนแกล้ง
อืม
จะโดนแกล้งจะโดนขับไล่ นะมันสามารถทำได้คือ คือมันมีตัวอย่างว่า พูดถึงเคสอย่างคุณรักเกียรติเนี่ย
อืม
สุธนะเนี่ยทำไมโดนจับ
ครับ
เขาก็พูดมันว่าคุณรักเกียรติเนี่ยคอร์รัปชันน้อยไป
อืม
คอร์รัปชันแค่ห้าล้าน เวลาโดนจับเลยไม่มีเงินมาช่วยไม่มีเงินไปแจกจ่ายหนังสือพิมพ์
โอ้
ให้หรือให้คนมาช่วยชูป้าย
อืม
เรารักรักเกียรติอะไรเงี้ย
ครับอืม
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า <laughs> นักการเมืองเขาบอกว่าต่อไป ถ้าจะคอร์รัปชันเนี่ยขอเยอะๆเป็นพันล้านอย่างเงี้ยมันจะมีเกราะป้องกันนะ
มันจะได้มีเหลือมาแจก โอ
อืม้
ถ้ามีเป็นแสนล้านเนี่ยรับรอง
เป็น อืมแสดงว่ามันเกิดค่านิยมนี้ขึ้นมาว่าเอาเงินไปซื้อ
รับรอง
คนต่อใครได้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองโดนตี
สร้างเกาะ
สร้างเกราะด้วยการใช้เงินคือค่านิยมที่ผิดอีกอะ
ใช่
ทีนี้เราจะเราเราจะไปรณรงค์เรื่องเรื่องจิตสำนึกก่อนให้จบจิตสำนึกจะรณรงค์ยังไงให้คนมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาร่วมกันจนแบบสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
กดดัน
ขั้นขั้นต้นเนี่ยผมก็กำลังคิดแล้วก็กำลัง ว่าคงจะต้องทำคือ เราเป็นแกะดำจริงหรือ หรือว่าเราเป็นแกะดำบางทีเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็สงสัยเราเป็นพวกนอกคอกนะ
อืม
เราควรจะย้ายไปประเทศอื่นไหมคือต้องเนรเทศไป
เราจะหนีแล้วเหรอ อ๋อ
ผมก็ไปดูหลายประเทศแล้วเคยไปดูพม่าเนี่ยเห็นว่ามัน นั่นดีนะอยู่กับธรรมชาตินะนุ่งสลงผืนเดียวก็อยู่ได้ทั้งปีใช่ไหม
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ <laughs> ผมไปดูลาวผมว่า ดีนะเขาอยู่แปดร้อยบาทก็อยู่ได้แล้วก็
อืม
ผู้นำเขานะเวลาคุยไปประชุมเรื่องวิศวะนะเขาบอกว่าประเทศลาวเป็นประเทศจนนะ ท่านมาก็ดีแล้วมาช่วยคิดว่าจะทำยังไงช่วยสร้างประเทศของเราโอ้เนี่ยผม
อืม
ประทับใจมากเลยเขาพูดเหมือนกันหมดเลย
ครับ
เพื่อประเทศของเรา
เพื่อประเทศ
เพื่อคน